สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการวิเคราะห์ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กภายใต้แรงดัดกันนะครับชิ้นส่วนโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กภายใต้แรงดัดเนี่ยเราอาจจะจินตนาการได้ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือโครงสร้างคาน นะฮะสมมุติว่าเราพิจารณาคานคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นคาน ช่วงเดียวอย่างง่ายคานหนึ่งนะครับ คือ simple beam อันนี้เป็นคานที่เราวางอยู่บน support 2ตัว นะครับด้านซ้ายเป็น hinge แล้วก็ด้านขวาเป็น roller แล้วกันนะครับ เมื่อมีแรงหรือมีน้ำหนัก มากระทำกับโครงสร้างเป็นน้ำหนักใดๆเนี่ยนะครับ สมมติผมเป็นน้ำหนักใดๆเลยนะ คานเนี่ยก็จะมีโมเมนต์ดัดภายใน ตามที่เราวิเคราะห์กันจากวิชา static แล้วก็จากวิชา mechanics of material ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมพิจารณา หน้าตัดส่วนหนึ่ง จุดนี้นะครับผมลากเส้นแนวดิ่งมาเส้นหนึ่งก่อนที่มีน้ำหนักมากระทำเนี่ย มีเส้นสีเขียวเส้นนี้เป็นแนวดิ่ง หลังจากที่โครงสร้างนี้ เสียรูปไปนะครับเราอาจจะจินตนาการว่าคานนี้ก็เกิดการแอ่นตัวลักษณะการแอ่นตัวประมาณนี้ นะ เส้นสีเขียวเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับเราก็สมมุตินะครับเราก็ตั้งสมมติฐานว่าเส้นสีเขียวเนี่ยก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปในลักษณะเดียวกันซึ่งการเปลี่ยนตำแหน่งของเส้นสีเขียวนี้นะครับเราจะยังคงถือว่า เส้นสีเขียวเนี่ยยังคงมีความเป็นเส้นตรงอยู่นะครับ ก็คือตอนก่อนมีน้ำหนักหรือมีแรงกระทำกับคานเนี่ยเส้นสีเขียวเป็นเส้นตรง แล้วก็ยังคงเป็นเส้นตรงอยู่ภายหลังที่มีน้ำหนักมากระทำและคานเกิดการเสียรูปไปแล้วนะครับ สมมติฐานเนี้ยตอนในสมัยวิชา Mechanics of Material เราอาจจะคุ้นเคยกับประโยคที่บอกว่า plane remains plane ก็คือระนาบของหน้าตัดเนี่ยยังคงเป็นระนาบอยู่ ทั้งก่อนและหลังมีแรงกระทำนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมสมมุติว่าผมกำลังจะพิจารณา หน้าตัดจุดนี้ ก็คือเราตัดคานแล้วเรามองเข้าไปทางด้านข้างนะครับ สมมุติว่าคานนี้เป็นคานคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับแล้วเราก็มีเหล็กเสริม อยู่ทั้งหมด2เส้นแล้วกัน เป็นตามรูป ลักษณะประมาณนี้นะครับ เมื่อโครงสร้างนี้เกิดการเสียรูปไปคือมีโมเมนต์มากระทำเนี่ย เนื่องจากกรณีนี้ในรูปนี้นะครับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นภายในเป็นโมเมนต์บวก ใช่ไหมครับเนื่องจากคานเนี่ยแอ่นมีลักษณะเป็นรูปหน้ายิ้ม ก็คือโค้งหงายใช่ไหมครับ ที่บริเวณด้านบนเนี่ยก็เกิดเป็นแรงอัดที่บริเวณด้านล่างของคานเนี่ยก็เกิดเป็นแรงดึงนะครับด้านบนหมายถึงผิวบนส่วนนี้ นะเกิดเป็นแรงอัด compression แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเกิดเป็นแรงดึง tension นะครับ การที่ข้างบนเกิดเป็นแรงอัดในความหมายก็คือ วัสดุส่วนที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็จะเกิดการบีบตัวเข้ามา แล้วก็ ส่วนด้านล่างที่เป็นแรงดึงเนี่ยวัสดุก็จะเกิดการ ยืดตัวออก ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมนำมาเขียนเป็นแผนภาพเนี่ยจะเขียนได้ยังไงนะครับ ผมสมมุติว่าอันนี้เป็นเส้นสีเขียวตอนแรก ก็คือเป็นเส้นสีเขียวเส้นนี้นะครับ ตอนที่หน้าตัดนั้นยังไม่มีการยืดไม่มีการหดตัว พอหลังจากที่มีแรงกระทำเกิดโมเมนต์ภายใน แล้วก็คานเกิดการเสียรูป ด้านบนของคานเกิดการบีบตัวเข้าหากันนะครับ หรือเราบอกแล้วว่าไอ้เส้นสีเขียวตอนแรกที่มันตั้งแนวตรงเนี่ย มันบิดนะ มันบิดเป็นรูปประมาณอย่างนี้แล้วกันนะครับ มันบิดมา โดยที่ด้านบนเนี่ยเราบอกว่า ด้านเนี้ยมันเกิดการบีบตัวหรือมันเกิดเป็นการอัดเข้าหากัน เป็นด้าน compression เป็น compression zone นะครับ แล้วก็ ด้านล่างด้านนี้เป็นด้าน tension zone ก็คือมันยืดตัวออกที่ด้านล่าง แล้วก็บีบตัวที่ด้านบนนะครับ โดยที่เรากำหนดให้ว่าการบีบตัวหรือระยะที่เขาบีบตัวกันเนี่ย มีระยะ เป็นระยะหนึ่งนะแล้วเราก็เปลี่ยนระยะนั้นเป็นความเครียดก็คือเป็น strain ด้าน compression ของคอนกรีต เราหรือสมมติเป็น strain ก็คือตัว epsilon แล้วก็ห้อยด้วยตัว c นะครับ compression ด้านล่างก็คือมี strain tension ก็คือยืดตัวออกนะครับ โดยมีค่าความเครียดหรือ strain เนี่ยเป็นค่านี้ epsilon t โดยที่เส้นเส้นนี้นะครับ มีลักษณะเป็นเส้นตรงก็คือตามสมมติฐานที่เรากำหนดเอาไว้ นะครับ จุดนี้ ที่ไม่เกิดการยืดไม่เกิดการหดตัวเลยนะครับ จุดนี้นะครับ เราก็นิยามเขาว่าเป็น neutral axis หรือว่าแกนสะเทิน คำว่าสะเทินหรือ neutral เนี่ยก็คือ เป็นกลางใช่ไหมไม่เกิดการยืดตัวไม่เกิดการหดตัว จุดนี้ก็คือจุดที่ strain เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ มีลักษณะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าผมเขียนรูปใน หน้าตัดสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นจุดแกนสะเทินใช่ไหมเป็นแนวแกนสะเทิน ด้านบน ของแกนสะเทินเนี่ยที่เป็นคอนกรีตส่วนนี้ ก็จะเป็นคอนกรีตส่วนที่รับแรงอัดใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนด้านล่าง ด้านใต้แกนสะเทินในบริเวณนี้ ก็จะเป็นส่วนที่รับแรงดึง ในที่นี้เนี่ยในส่วนรับแรงดึงเราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งคอนกรีตและก็มีทั้งเหล็กเสริมอยู่ด้วย นะครับ อันนี้เป็น concept เริ่มต้นก็คือ จากคานที่มีหน้าตัดใดๆ จุดใดๆนะครับ มีเส้น ระนาบของหน้าตัดเนี่ยเป็นเส้นดิ่งตรง หลังจากที่มีน้ำหนักกระทำเกิดโมเมนต์ภายใน เกิดการเสียรูป ก็เส้นสีเขียวที่เราวาดไว้แต่แรกเนี่ยเกิดการหมุนตัวนะครับ โดยที่ข้างบนเกิดเป็น แรงอัด ก็คือเกิดการบีบตัวกัน ด้านล่างเกิดเป็นแรงดึงก็คือการแยกตัวหรือขยายยืดตัวออกนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ strain นะครับหรือตามที่เรากำหนด strain ขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนจาก strain เนี่ยเป็น stress ได้ โดยที่เรา อ้างอิงจากความสัมพันธ์ระหว่าง stress ของ strain ของวัสดุนะครับ สำหรับโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กสำหรับวัสดุคอนกรีตนะครับ เราก็เคยทดสอบ หา stress strain นะครับของคอนกรีตกันมา ถ้าแกน y แกนตั้งนะครับเป็น stress แกน x เป็น strain stress strain ของคอนกรีตก็จะมีลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมฮะ อาจจะมีความโค้งๆ โดยที่จุดสูงสุดเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็น FC prime หรือว่าเป็น compressive strength ของคอนกรีตกำลังต้านทานแรงอัดของคอนกรีตนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ค่า strain ค่า strain C นะครับ เราก็ลากค่านี้ขึ้นมา เพื่อมาตัดกับกราฟ แล้วเราก็ลากไปทางซ้าย เราก็สามารถรู้ได้ว่า stress ของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือฝั่งของแรงอัด เราลองมาวาดกันดูนะครับ ลองวาดกราฟกันดูว่าเราจะตีความกราฟกันยังไงบ้าง สมมุติเราทำแกนศูนย์ขึ้นมานะครับ เป็นแกนหลักเหมือนแกน x แกน y นะ ในกรณีนี้คือแกนศูนย์นะครับ ที่ แกนสะเทินเนี่ย ที่ในแนวแกนสะเทิน ค่าความเครียดเป็นศูนย์ค่า stress ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็คือ จุดนี้เมื่อ strain เท่ากับ0 stress ก็เท่ากับ0นะครับ เราก็เลยบอกว่าที่จุดเดียวกันเนี่ย จุดนี้นะครับ stress ของเราก็เป็น0ด้วย หลังจากนั้น ที่ strain เป็น C นะครับ ที่ strain เป็น C เราก็ไปหาว่า strain C นั้นอยู่จุดไหน อย่างสมมุติว่าอยู่จุดนี้นะครับ เราก็ลากกราฟขึ้นมา stress C ก็จะเป็นหน่วยแรงภายในคอนกรีตที่จุดนั้นที่ผิวด้านบนนะครับ ก็จะเป็นค่านี้ อันนี้ stress C แล้วจาก 0 ไปถึง C เนี่ย จาก 0 ไปถึง C ตัวเนี้ย นะครับ ระหว่างนี้มันเป็นยังไงล่ะ มันก็จะเป็นตามรูปกราฟอันนี้เลยนะครับ อันนี้กราฟอันนี้โค้งๆ โค้งๆลักษณะนี้ การกระจายตัวของ stress ก็จะมีลักษณะเป็นโค้งๆเช่นเดียวกันนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือ compressive stress ของคอนกรีต นะครับ ต่อมาแล้วฝั่ง tension ล่ะ เป็นอย่างไร ฝั่ง tension เราทำการทดสอบมาแล้วนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า stress tensile stress ของคอนกรีตเนี่ย ก็จะมีระยะค่อนข้างสั้น นะหรือว่าตัว tensile strength หรือที่เราเรียกว่า modulus of rupture ของคอนกรีตเนี่ย ก็จะมีค่าอยู่ในช่วงประมาณ 10-15% ของ compressive strength นะครับ หรือว่าเราก็เขียนเป็นกราฟได้ประมาณอย่างนี้ อ่ะสั้นๆนะครับ เริ่มจาก 00 ตกลงมานิดหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ค่า epsilon t เรากำหนด epsilon t ออกมา เราลากลงมาตัดกราฟ แล้วเราก็สามารถรู้ค่าของ stress tension ได้นะครับ สมมุติว่า stress tension ของเราเป็นเท่านี้เราก็สามารถกำหนดจุด stress ที่ด้านล่างได้ อันนี้ก็จะเป็น stress tension นะครับ อันนี้คือฝั่ง รับแรงดึงนะครับ หน่วยแรงดึงภายในคอนกรีต นะครับต่อมาสำหรับเหล็กเสริมนะครับ เหล็กเสริมเองเนี่ยที่บริเวณนี้ ก็จะเป็น ความเครียดในเหล็กเสริมนะครับ หรือการขยายตัวออกของเหล็กเสริม ซึ่ง strain ของเหล็กเสริมเนี่ยเราก็สามารถคำนวณหาได้โดยอาศัยหลักสามเหลี่ยมคล้าย เนื่องจากเรากำหนดว่า เส้นนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ เราก็สามารถคำนวณหา epsilon s ได้โดยใช้หลักสามเหลี่ยมคล้าย และในทำนองเดียวกันกับคอนกรีตนะครับ คือเมื่อเรารู้ความเครียดของเหล็กเสริมเนี่ย เราก็สามารถหาค่าความเค้นหรือหน่วยแรงของเหล็กเสริมได้ โดยเราอาจจะอาศัยจากกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง stress strain ของเหล็กเสริมนะครับ แกน y เป็น stress เหมือนเดิม แกน x เป็น strain ความสัมพันธ์ของ stress strain ของเหล็กเสริมเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้ ใช่ไหมฮะ จริงๆเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น strain hardening ช่วงหลังใช่ไหมที่มันจะขึ้นไปอีกจนถึงจุด ultimate แล้วเขาก็จะ drop ตกลงมาใช่ไหมครับ แต่ว่าในทางการออกแบบใช้งานจริงเนี่ย ในสภาวะที่เหล็กยืดตัวออกมากๆ หรือ ที่เหล็กถึงจุดคลากจุดยิวแล้วเนี่ยครับ เราก็ถือว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นขีดจำกัดการใช้งานของเหล็กเสริมแล้วนะครับ เราก็เลยกำหนดว่า stress strain ของเหล็กเสริมเนี่ยมีลักษณะประมาณนี้ในการออกแบบนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ ค่า strain S epsilon s เราก็สามารถหา stress ของเหล็กเสริมได้นะครับ หรือในช่วงที่เป็นเส้นตรงหรือช่วงที่เป็น elastic linear elastic เนี่ยเราก็สามารถ ใช้สมการ stress เท่ากับ E strain ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ เราก็มาเขียนในแผนภาพก็จะได้ว่าจุดนี้ ก็จะมี stress ของเหล็กเสริมเนี่ยครับ เท่ากับ E S strain S ได้เช่นกัน นะครับ อันนี้คือคอนเซปต์หลักเริ่มต้นของคานคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับผมขอสรุป เร็วๆอีกหนึ่งอันก็คือตอนแรกเรามีคานคอนกรีตเสริมเหล็กที่เป็นคานตรง โดยที่เราพิจารณาหน้าตัดสีเขียวนะครับที่เป็นระนาบเส้นแนวดิ่ง หลังจากนั้นเมื่อมีแรงกระทำมีน้ำหนักกระทำเกิดโมเมนต์ภายในเกิดการเสียรูป เส้นสีเขียวหรือหน้าตัดที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยก็จะเกิดการบิดตัวไป แต่ยังอยู่บนสมมติฐานที่บอกว่าเส้นนี้ยังคงเป็นเส้นตรงอยู่นะครับ ในบริเวณส่วนบนของคานเนี่ยก็จะเกิดการบีบตัวกัน หรือว่าเกิดแรงอัดเกิดขึ้นนะครับ แล้วบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเกิดแรงดึง โดยที่เส้นแบ่งระหว่างแรงอัดกับแรงดึงเราเรียกว่าแกนสะเทินนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกำหนดความเครียด ที่เกิดจากการอัดนะครับ แล้วก็ความเครียดที่เกิดจากการดึงที่ผิวบนกับผิวล่างได้ แล้วพอเรารู้ความเครียดเราก็สามารถหาความเค้นหรือหน่วยแรงได้ โดยการพิจารณาจากความสัมพันธ์ระหว่าง stress กับ strain ของวัสดุ โดยก็จะมีวัสดุ 2 อย่างก็คือคอนกรีตกับเหล็กเสริมนะครับ ก็จะได้เป็นแผนภาพทางด้านขวานี้ ต่อมานะครับ กรณีต่อมา โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยในขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดผมพิจารณาว่าน้ำหนัก ที่กระทำเนี่ยมันมีค่าน้อยๆก่อนนะครับโหลดน้อยๆ เมื่อโหลดมีค่าน้อยๆค่าความเครียดของทางด้านแรงอัดและแรงดึงนะก็จะมีค่าน้อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าผมพิจารณาที่กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นกับความเครียด ของคอนกรีตอันนี้ความเครียดอันนี้ความเค้นนะครับ เมื่อกี้กราฟเราเป็นกราฟโค้งๆลักษณะนี้ แล้วก็ฝั่ง tension ก็จะเป็นตรงๆสั้นๆนะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ตรงเนาะแต่ว่าเราก็ซูมสมมุติว่าเป็นเส้นตรงสั้นๆนะกันนะครับ ถ้าเราพิจารณาใกล้ๆเนี่ยเมื่อ strain ของคอนกรีตมีค่าน้อยๆนะครับ strain ฝั่งรับแรงอัดมีค่าน้อยๆ ค่าความเค้นที่เราคำนวณได้เนี่ย ที่เราหาจากกราฟได้เนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณจุดนี้ เห็นไหมครับ โดยที่จาก กราฟที่เราเห็นในรูปนี้เองเนี่ย เราเห็นว่าเส้นนี้เป็นเส้นโค้งก็จริงนะครับแต่เพื่อความง่ายในการคำนวณเราก็สมมุติว่าเส้นแนวนี้จากจุด00จนถึงจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นตรง เรา assume ว่าเป็น linear ก็คือเป็นเส้นตรงครับพอเป็นเส้นตรงเนี่ยก็จะคำนวณได้ง่ายขึ้น แล้วก็เช่นเดียวกันกับฝั่ง tension นะครับ เราก็ assume ว่าอันเนี้ยก็เป็นเส้นตรงเหมือนกันนะครับ เพื่อให้คำนวณง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อมีโหลดน้อยๆนะครับ เมื่อมีโหลดน้อยๆ stress distribution diagram ของเราของหน้าตัดเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตวาดให้สมส่วนนิดหนึ่งแล้วกัน ส่วนฝั่ง tension ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างบนเป็นหน่วยแรงอัดเป็น compressive stress ด้านล่างเป็นหน่วยแรงดึง tensile stress นะครับ แล้วเราก็จะมีเหล็กเสริมที่เป็น tension ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือในสภาวะที่มีโหลดน้อยๆ คอนกรีตยังสามารถรับแรงอัดได้ รับแรงดึงได้ และก็มีเหล็กเสริมที่ช่วยรับแรงดึงอยู่นะครับ ต่อมาเมื่อคอนกรีตนั้นมี strain ที่มากขึ้น มีโหลดที่มากขึ้น ก็จะทำให้มี strain ที่มากขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตเรียกจุดนี้ว่าเป็นโหลดปานกลางแล้วกัน หรือว่าจริงๆแล้วนะครับ ในทางออกแบบเนี่ยเราก็เรียกว่าสภาวะใช้งาน Service State ที่สภาวะใช้งานเนี่ยโหลดก็จะถึงอยู่ในจุดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยทำให้ strain ของคอนกรีตในฝั่งรับแรงดึงเนี่ยมีค่ามากกว่าตัว rupture strain หรือว่า strain ที่ทำให้คอนกรีตเนี่ยฉีกขาดออกเนื่องจากแรงดึงนะครับ ก็คือคอนกรีตก็จะรับแรงดึงต่อไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราพิจารณากราฟ ผมขออนุญาตใช้กราฟนี้เลยแล้วกัน strain ของเราเนี่ยฝั่งรับแรงดึงเนี่ยอาจจะหลุดออกมาแล้วนะครับ อาจจะหลุดออกมาจากกราฟฝั่งรับแรงนี้แหละ ฝั่งรับแรงดึงแล้วนะครับทำให้เราก็สามารถบอกได้ว่าคอนกรีตฝั่ง tension เนี่ยแทบจะไม่มีหน่วยแรงเกิดขึ้นแล้วนะครับ หรือเราก็จะสามารถเขียนเป็น stress distribution ได้ลักษณะประมาณนี้ ผมขอเขียน strain distribution ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ strain distribution เนี่ยลักษณะเขายังจะคล้ายๆเดิม ประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือข้างบนยังคงเป็นฝั่งที่รับแรงอัด ข้างล่างเป็นฝั่งที่รับแรงดึง ข้างบนแรงอัดนะครับ ข้างล่างมีแรงดึง แล้วก็มีเหล็กเสริมอยู่ที่จุดนี้ อันนี้ strain S ข้างบน strain C ข้างล่างเป็น strain T โดยที่ strain T เนี้ยมากกว่า strain ที่ rupture ก็คือ strain ที่คอนกรีตนั้น มันขาดกันนะครับ พอเรามาเขียนเป็น stress distribution เราก็ตั้งแกนหลักเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือแกน0หลังจากนั้นที่บริเวณแกนสะเทิน หรือ neutral axis กำหนดไว้จุดนี้นะครับ การกระจายตัวของ stress ในฝั่ง compression ยังคล้ายๆเดิมนะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะมีความโค้ง แต่ว่าเราก็สมมุตินะกำหนดให้ มีความเป็นเส้นตรงกำหนดให้เป็น linear อยู่นะครับ ส่วนฝั่ง tension เนี่ยเขา หลุดออกจากแนว ไอตัว strain T ด้านล่างเนี่ยมันเกินค่า strain R ไปแล้ว หรือว่าเกินค่า modulus of rupture strain ที่ rupture ไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคอนกรีตก็จะรับ tension ได้อีกแค่นิดเดียว ในส่วนเท่าที่ strain จุดนี้เท่ากับ modulus of rupture strain ที่จุดนี้เท่ากับ strain ที่ rupture ก็ยังจะเหลืออยู่เท่านี้นะครับ แล้วก็ เหล็กเสริมเนี่ยก็จะ รับทำหน้าที่ มี stress ของเหล็กเสริมขึ้นมานะครับ ผมโน้ตไว้จุดนี้ จุดนี้ก็คือ modulus of rupture แล้ว ก็คือเป็น stress สูงสุดที่คอนกรีตรับได้ฝั่งแรงดึงแล้วนะครับ แล้วก็ คอนกรีต stress ของคอนกรีตฝั่งรับแรงอัดเนี่ยสมมุติว่าเป็น strain C เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าฝั่ง compression อ่ะถ้าดูตามรูปเนี่ย compression เรามีแค่ของคอนกรีตนะครับ ส่วนฝั่งแรงดึงเนี่ยมีทั้งของคอนกรีตและของเหล็ก ในการคำนวณออกแบบหรือวิเคราะห์หน้าตัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีวัสดุ 2 อันเนี่ยก็จะคำนวณได้ยากนิดหนึ่งนะครับ เราก็จึงกำหนดสมมติฐานอีกอันหนึ่ง ของ โครงสร้างคานคอนกรีตเสริมเหล็กไปว่า ให้ถือว่า ก้อนฝั่งรับ tension เนี่ย มันน้อยมากๆนะครับ หรือว่าเราก็บอกไปเลยว่าคอนกรีตเนี่ยถือว่ารับ tension ไม่ได้ไปเลย นะครับแล้วเราก็ตัด stress ฝั่ง tension นี้ออกไปเลย ทำให้ เราเหลือแค่นี้ ก็คือเหลือ stress ฝั่ง compression นะครับเหลือ stress ฝั่ง compression เป็น stress C และก็เหลือ stress ฝั่ง tension ที่มาจากเหล็กเสริมเพียงเท่านั้น นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็เหลือแค่วัสดุอย่างละ1ตัว ในแต่ละด้านเท่านั้นเอง มันก็จะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือที่สภาวะปานกลางหรือ service state ต่อมานะครับ ที่สภาวะประลัย หรือว่าโหลดสูงๆ โหลดมากๆ สภาวะภาษาไทยคือสภาวะประลัย หรือว่าเป็นที่ ultimate state ตามชื่อเลยฮะสภาวะประลัยในความหมายก็คือคอนกรีตเนี่ย มี strain ที่ผิวบนสุดเนี่ยเท่ากับที่เขาแตกตัวเนื่องจากแรงอัดแล้วนะครับ ก็คือ strain ที่ด้านบนเนี่ยเท่ากับ crushing strain เลย นะครับ ลองเขียนแผนภาพนะฮะ แผนภาพที่ได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ข้างบนเนี่ย strain ของคอนกรีตที่ผิวบน เท่ากับ epsilon cu คือ crushing คืออัดจนแตกเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เราไม่สามารถ assume หรือสมมุติว่าการกระจายตัวของ stress ในคอนกรีตเนี่ยมีลักษณะเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราดูจากกราฟ stress strain epsilon crushing คือจุดนี้ฮะ อันนี้ epsilon cu crushing strain stress เนี่ยไม่ได้เป็นเส้นตรงอย่างนี้แล้ว ใช่ไหมไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมแล้ว แต่ว่าเป็นเส้นโค้งๆแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการ map ก็คือเอา stress อันนี้ยกขึ้นมาวาดไว้ใน stress diagram stress distribution diagram ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จุดนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เหมือนเดิม neutral axis ยังคงเป็นศูนย์ strain เป็นศูนย์ stress ก็เป็นศูนย์แต่ที่จุดปลาย เมื่อ strain เป็น crushing strain stress ก็เป็นที่จุดปลายด้วยนะครับ แล้วเราก็มีจุดสูงสุดจุดนี้ อันนี้ก็เป็น FC prime จริงๆก็คือตามกราฟ stress strain เลย เรายกกราฟนั้นมา mirror สลับด้านนิดนึง แล้วก็มาแปะอยู่ในแผนภาพนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น compressive strain เป็น compressive stress นะครับ เป็น stress distribution ของฝั่งแรงอัด ต่อมาฝั่งแรงดึงก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือยังคงมีแค่เหล็กเสริมอยู่นะครับ ซึ่งเหล็กเสริมเนี่ย stress S อาจจะมีค่าหน่วยแรงใด ๆ ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีค่าเท่ากับหน่วยแรงคลาก Fy yield stress ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็พิจารณาดูกันต่อไป อันนี้ ขอสรุปอีกครั้งคือเรามี อยู่3 state นะครับ state แรกที่ load น้อยๆเนี่ย strain ก็จะมีค่าน้อยๆ น้อยในที่นี้ความหมายก็คือเราสามารถกำหนดว่าความสัมพันธ์ระหว่าง stress กับ strain เนี่ยเป็นเส้นตรงได้ แล้วเราก็ถือว่าคอนกรีตฝั่งรับแรงดึงเนี่ยยังคงรับแรงดึงได้อยู่นะครับ รูปแบบ stress distribution เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นตามกราฟนี้ นะครับ ต่อมาเมื่อเราเพิ่ม load ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็จะเป็นจุดที่คอนกรีตเนี่ยไม่สามารถรับแรงดึงได้แล้วนะครับ ส่วนที่รับแรงดึงเนี่ยก็แตกออก แล้วก็ส่วนที่เป็นด้านที่รับแรงอัด เรายังถือว่าความสัมพันธ์ระหว่าง stress กับ strain ยังคงเป็นเส้นตรงอยู่ ซึ่งกราฟจริงๆที่เราได้ก็จะเป็นกราฟ stress distribution ลักษณะนี้นะครับ แต่เพื่อความสะดวกเนี่ยเราก็ตัด stress ของคอนกรีตฝั่ง tension ออกไปเลยนะครับ ถือว่าคอนกรีตนั้นนะรับ tension ไม่ได้เลย จนเราก็จะได้กราฟความสัมพันธ์ กราฟการกระจายตัวของ stress distribution diagram เนี่ยลักษณะตามรูปนี้นะครับ และในสภาวะสุดท้ายนะครับ ก็คือสภาวะที่ผิวบนเนี่ย strain มีค่าสูงมากๆนะมันมาจาก load มากๆพอ load มากๆ strain ก็สูงมากๆ เกิดการบีบตัวสูงๆนะครับ จนถึงขั้น เกือบจะแตกแล้วนะครับ เกือบจะ rupture แล้ว ซึ่ง strain ที่จุดที่ผมขออนุญาตไม่ใช้ rupture นะใช้คำว่าเป็น crushing แล้วเกือบจะ crushing แล้วซึ่งที่จุดเนี้ย strain อันนี้ก็เป็น crushing strain นะครับ ก็คือเป็นจุดปลายสุดของโค้ง stress strain แล้วเราใช้เส้นตรงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรากำลังพิจารณาที่จุด ปลายสุดของเขาละของวัสดุแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่าง stress กับ strain ก็เป็นเส้นโค้งตามรูปนี้ นะครับ ความหมายก็คือจากอันนี้เราก็ยกมาแปะที่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งด้านล่างยังคงใช้ สมมติฐานเดิมก็คือคอนกรีตไม่สามารถรับแรงดึงได้นะครับ เราก็ตัด tension ของคอนกรีตออก เราก็จะเหลือแค่ tension ฝั่งเหล็กเสริมเท่านั้น นะครับ ในวิดีโอนี้ก็ อยากจะให้มีความเข้าใจในพฤติกรรม แล้วก็สามารถ ให้ทุกท่านสามารถเขียน stress distribution diagram ของคานคอนกรีตเสริมเหล็กที่สภาวะต่างๆได้นะครับ